สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ธีรทรการค้าครับผม วันนี้เราอยู่เทศบาลเมืองสุรินทร์ครับ กับไข่แตกบ่ครับ
ครับ
ใช่แล้ว ไข่แตก ไข่บุบมีวะ
ไข่บุบ ไข่แตก
มีครับผม
ซื้อหน่อย
วันนี้มันแพงเนาะ เอาไข่บุบละ วันนี้พวกเราอยู่ที่ร้านข้าวสารแล้วก็ร้านหมูครับ ข้าวสารช่วงนี้ก็ราคาก็เริ่มขยับแล้วครับเนาะ ร้านข้าวสารราคาเริ่มขยับขึ้นมาครับ แล้วก็เรื่องของสินค้าที่ 70 บาท 70 บาท
70 บาท เอาแผงหนึ่ง
สินค้าราคาเพิ่มขึ้นมากมายครับ วันนี้ไข่ไก่ก็เมื่อวานทางทีวีก็ประกาศขึ้นอีก 20 ตังค์ครับ ต่อแผงนะครับ เป็นไข่คละครับ ก็ส่งผลให้ราคาไข่ในท้องตลาดเพิ่มขึ้นอย่างมากมายครับ พวกเราก็เพิ่งปรับขึ้นเมื่อกี้ครับ หน่อยๆ ฮะ แผงละไม่กี่บาทครับผม หน่อยๆ ฮะ ก็พาเพื่อนๆ มาชมครับ ไม่ได้ลง YouTube มานานแล้วครับ ไม่ได้ลงคลิปนานแล้ว ก็วันนี้ก็มีโอกาสครับ สวัสดีปีใหม่ปี 65 ครับ สำหรับ FC ของพวกเราครับ วันนี้พวกเราพามาชมบรรยากาศเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับ เจ๊เอากี่ถุง นี่ฮะ ขอบคุณลูกค้าครับ น่ารักมากๆ ครับ ซื้อทุกอย่างที่ขวางหน้าครับ ตรงนี้มีทุกอย่าง ของเรามีถั่วงอกก็มี เส้นก๋วยเตี๋ยวก็มี เส้นก๋วยจั๊บก็มีครับผม กล้วยตอนนี้กำลังเหลืองอร่ามครับ ถ้านานเป็นพรุ่งนี้จะเป็นกล้วยบวชชีแน่นอน เพราะว่ามันจะเน่าครับเนาะ <laughs> พรุ่งนี้ก็เป็นกล้วยบวชชี แล้วก็สินค้าที่เรานำมาขายก็มีผักครับผม ผักเริ่มถูกมากๆ ครับ คะน้าครับ โอ้โห ดูสิครับ ถุงละ 50 บาท โอ้โห สงสารเกษตรกรครับ ถ้าเลี้ยงสัตว์นี่น่าจะได้กำไรครับ เลี้ยงหมู หมูโล 200 ขายผักนี่ฮะ แตงถุงละ 60 บาทครับ โอ้ ถูกมากครับผมเนาะ ถือว่าถูกมากๆ เลยช่วงนี้ พวกผักถูกมากครับ ของเรามีสินค้ามากมายครับ ด้านในก็เนี่ยเริ่มจะจัด เริ่มจะเข้าล็อกเข้าที่เรื่อยๆ ครับ พยายามทำให้มันเริ่มเพิ่มเติมสินค้าเข้ามาขายนะจ๊ะ อันนี้ฮะ ได้นำเสนอครับ หมูบดของเราครับ ยังตรึงราคา ตรึงจนหน้าเขียวแล้วครับ อยู่ที่ราคา 100 บาทต่อกิโลครับ บดหยาบบดละเอียดครับ บดสดๆของเราไม่ใช่บดแช่แข็งไม่ใช่บดแช่ฟิตครับไม่ได้ใช้นำสินค้าที่ไม่มีคุณภาพมาบดครับของเราเป็นสินค้าที่ใหม่สดตลอดครับผม สินค้าของ CP ครับ ขายเอาหน้าครับช่วงนี้กำไรอย่าเพิ่งเอาครับเพราะว่าสินค้าราคามันขึ้นเรื่อยๆเนาะ นี่ฮะพวกเราก็มีแล้วครับตอนนี้กาแฟ M100 ครับน้ำดื่มครับมีทุกอย่างครับเครื่องดื่มเราเริ่มเอามาขายแล้วก็สินค้าด้านนี้ก็เป็นเครื่องปรุงนะ เครื่องปรุงรสครับเครื่องปรุงรสซอสเขียวซอสแดงซอสอะไรมีทุกอย่างครับผมแล้วก็น้ำจงน้ำจิ้มฮะมีหมดครับฝั่งนี้ก็ พวกเราก็เริ่มเอาสินค้าเข้ามาตั้งชั้นก็ทำไปเรื่อยครับ งบน้อยทุนน้อยก็ค่อยขยับไปครับผมเนาะนี่ฮะ นี่ฮะ อันนี้ด้านนี้ฮะแล้วมาด้านนี้ก็จะเป็นสินค้าพวก ของสดเช่นเคยครับพวกหมูพวกไก่ฮะชิ้นส่วนทางด้านนู้นก็เป็นของ สินค้าที่เป็นลูกชงลูกชิ้นครับ เนาะ พวกเราก็ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่อยากให้เพื่อนๆ FC หรือท่านใดที่เข้ามาชมก็เป็นแรงบันดาลใจเผื่อ มีทุนมีอะไรก็ลองทำดูครับเพราะว่าการค้าขายแบบนี้มันขายได้ตลอดครับขายได้เรื่อยขายได้ตลอดเนาะ เพราะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคครับ นี่ฮะ อย่างตู้นี้ครับตู้อาหารทะเลของพวกเราครับมีทุกอย่างครับหมึกวงหมึกบ้างกุ้งครับ เป็นฟงเป็นไฟครับโอ้โหดูสะอาดสะอ้านครับพวกเราเนาะ ทำออกมาได้อย่างสวยงามจัดเรียงได้อย่างสวยงามครับ ลูกค้าเข้ามาก็อยากเลือกซื้อเลือกหาครับนี่ฮะทางนี้มีสารพัดไส้ครับไส้อ่อนไส้ใหญ่ไส้ขมครับ ไส้อ่อนไส้ใหญ่ไส้ตันก็มีครับผมนี่ฮะ สินค้าราคาถูกจากบริษัทเบทาโกรซีพีครับอยู่ที่เดียวครับ ปลาดุกปลาอะไรอยู่แล้วโอ้โหครับสุดยอดครับปลาดุกไม่ต้องไปหาที่ตลาดครับอยู่ที่ถุงฮะ ไม่มีหัวไม่มีหางครับปลาดุกแพ็คอย่างสวยงามเลยครับผมนี่ฮะโอ้โห สะอาดสะอ้านครับร้านเราทำได้สะอาดครับเนาะจัดเรียงสินค้าได้อย่างสวยงาม ที่เห็นหลายๆคนไม่ใช่ลูกค้านะครับพนักงานครับลูกค้ามีท่านเดียว เจ๊เขาก็ น่ารักมากครับซื้อทุกอย่างครับน้ำมันน้ำตาลทราย ปลาหมึกโอ้โหซื้อก็เราหมดเลยเนาะถั่วงอกมาร้านนี้ได้ทุกอย่างใช่ไหมเจ๊ เลี้ยวขวาเข้าไปก็เจอไข่เจอข้าวครับดักไว้หมดครับเนาะ ส่งด้วยจ้าขอทะเบียนเลย ใครดูกล้ามใหญ่ไปเลย ไม่ได้ครับ2741ครับเลขปีนี้เนาะเลขวันอาทิตย์หน้านี่ทางนี้นี่
เอาอยู่ใครอีก
ขายแล้วเก็บตังค์แล้ว
แล้วทอนตังค์ด้วย
จ้า
30 บาท
แล้วก็ทอนตังค์ให้30 บาทต่างหากด้วย เบิกเงินก่อน
เออ
อันนี้90ทอนนี้เราก็สิบ
น่าจะหลงฮะ นี่รถสีขาว รถสีขาวนู่น นู่น บรรยากาศยามเช้าของพวกเราครับผมกับเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับ วันนี้พวกเราไม่ได้อัปเดตนานมากๆนะครับเนาะ ก็วันนี้ร้านของเราที่สาขากระสังจะเป็นการทำการใส่ไฟครับเนาะ ติดตั้งระบบไฟฟ้าของร้านถูกดีมีมาตรฐานครับ เราไม่ได้ถ่ายร้านถูกดีครับ วันนี้เราถ่ายร้าน CP และร้านข้าวสารของพวกเราครับเนาะ ให้ดูที่สุรินทร์ก่อน ช่วงสายๆวันนี้จะเข้าไปที่สาขากระสังครับ เพื่อที่จะถ่ายคลิปการดำเนินงานติดตั้งระบบไฟฟ้า ระบบไฟของร้านถูกดีของพวกเราครับ นี่ฮะ ตรงนี้ก็มีน้องๆมาสามท่านครับ วันนี้สาขาสุรินทร์ของเราครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสครับ นะ เริ่ม นั่น นั่นขวามือนะ นู่นสีขาว เริ่มสี นู่น นู่น เออ สีขาวนู่น นู่น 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 โอ้ย เรียงเอ้ย อันนั้นสีอะไรโต สีขาวขวามือน่ะ อีซูซุ
จำทะเบียนได้ไหม ทะเบียนไว้ไหม
นั่นน่ะสีขาวแหละ อีซูซุบีคอกกัน เนี่ยฮะ
ทะเบียนไว้ไหม
สีขาวบีคอก เดินไปบอกไหม สีขาวบีคอกอีซูซุเนี่ย เห็นไหม ร้านเราช่วงเช้าก็จะครึกครื้นแป๊บหนึ่งแล้วก็เงียบไปแล้วครับ แล้วช่วงนี้ก็จะเงียบๆหน่อย ก็จะมีลูกค้าเข้ามาอีกรอบหนึ่งก็ช่วงประมาณ 2 โมงกว่าๆครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับเนาะ โอ้ย วันอะไร วันจันทร์เนาะ แต่ว่าปิดด้วยเรื่องของการติดเรื่องของโควิดครับ แล้วก็เรื่องของการปิดเทอมช่วงนี้ครับเนาะ นี่ฮะ ก็ให้ชมบรรยากาศครับ เผื่อท่านใดที่อยากจะมาทำร้านแบบเรา นี่ให้เห็นภาพครับเนาะ เราคุยอาจจะไม่ค่อยต่อเนื่องกันเท่าไหร่ครับเนาะ เราขายของด้วยคุยด้วยครับ คลิปก็อาจจะพูดไปเรื่อยเปื่อยครับเนาะ เอาความสนุกความฮาเข้ามาในคลิปของพวกเราครับ ไม่อยากไม่ซีเรียสครับ แล้วก็ให้ดูเรื่องของหมูครับเนี่ย สันนอกของ CP ครับ 200 บาทต่อกิโลครับ นี่ฮะ แพงมากๆครับ พวกเราก็เนาะ ที่จริงไม่อยากขายแพง ก็ไปขายกล้วยนะแล้ว ดูลูกค้าด้วยครับเนี่ย กล้วยแล้วก็มีขายครับเนาะ ก็คลิปนี้สั้นๆแล้วกันครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ติดตามพวกเราครับ กับดูป้ายครับผม ถามทุกอย่างครับ ไม่สนใจเรื่องป้ายเรื่องเพื่อเรื่องติดทำไมเนาะ นี่ฮะ พวกเราก็จะนำเสนอเรื่องของร้านถูกดีมีมาตรฐานครับ วันนี้จะเป็นการติดตั้งระบบไฟที่สาขากระสังครับ แต่เรามาถ่ายแล้วพูดอยู่ที่สุรินทร์เนาะ ให้เพื่อนๆได้เห็นครับ เผื่อเป็นแรงบันดาลใจสำหรับน้องๆที่จบใหม่ๆ หรืออยากหาอาชีพทำครับ อยากหาอาชีพทำเนี่ยฮะ เข้ามาดูของเราครับ อาจจะเป็นช่องหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจครับ ถึงว่ากำไรไม่เยอะไม่มาก แต่ว่าก็พออยู่ได้ครับเนาะ เลี้ยงอาชีพไปแล้วก็เลี้ยงครอบครัวไปครับเนาะ น้องๆก็มีงานทำกันทุกคน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับ ทีมงานธีรทร เรียกว่าธีรทรการค้าครับ พาร์ทเนอร์โดยร้านถูกดีมีมาตรฐานครับ แต่วันนี้เราอยู่ร้าน CP และร้านข้าวสารครับ พูดไปพูดมาก็พูดไปที่เดิมงงครับเนาะ เรามีหลายช่องก็งงหน่อยฮะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ